สวัสดีครับ พบกับรายการ Training Variety นะครับ รายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆ มีสาระ และก็เป็นประโยชน์ต่อการฝึกอบรมด้วยนะครับ วันนี้เรานำเสนอเป็นตอนแรกของรายการนะครับ ซึ่งท่านสามารถรับชมรายการนี้ได้อย่างต่อเนื่องในเว็บไซต์ของทางสถาบันนะครับ เรื่องราวในวันนี้ที่เราจะนำเสนอกันนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพและการแต่งกายนะฮะ ซึ่ง โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย คนที่รับราชการเนี่ยก็จะมีบุคลิกภาพและการแต่งกายที่คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าในสถาบันเนี่ยเราก็จะมีน้องอยู่คนหนึ่งนะฮะที่มีบุคลิกการแต่งกายที่ดูโดดเด่น ครับไม่ค่อย เหมือนคนอื่นๆนะครับ แต่ว่าเขามีความมั่นใจ แล้วก็มีบุคลิกภาพที่เป็นตัวของตัวเองนะครับเป็นแขกรับเชิญของรายการเราในวันนี้นะครับ พบกับแขกรับเชิญของเรานะครับ คุณต้นภูวดลนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ก็มาในชุดนี้เรียกว่า
ก็เป็นชุดทำงานนี่แหละครับ
ชุดทำงานคือมาทำงาน
จะ มามาทำงานมาชุดนี้เลยครับ
มาชุดนี้นี่ถ้าผมไปเจอที่อื่นคิดว่าเป็นชุดไปเที่ยวนะ
ก็ ก็ก็ก็มีหลายคนทักเหมือนกันว่าเอ๊ะวันนี้มาทำงานหรือเปล่าหรือหรือเอ๊ะทำรับราชการหรือเปล่าก็ก็มีก็มีคนทักหลายคนฮะ
ครับ ครับ ปกติทุกวันแต่งตัวประมาณนี้
ออกถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดว่าผมเอ่ออยู่สถาบันอยู่ข้างในไม่ได้ออกไปเจอวิทยากร
ครับ ครับ ฮะ
ไม่ได้ไปพบผู้บริหารหรือว่าไม่มีโครงการข้างนอกครับผมก็จะจะแต่งตัวแนวเนี้ยครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ผมจะต้องมีฝึกอบรมมีโครงการ
ครับ
มีงานที่มันเป็นทางการเนี่ยผมก็จะเป็นอีกอีกภาพหนึ่งครับจะไม่ใช่แบบนี้
ครับ ครับคือคือน้องต้นเนี่ยนะเป็นคนที่ทำงานอยู่ใน โครงการฝึกอบรมเรียกว่าเป็นเทรนนิ่งนะครับเพราะงั้นการแต่งกายเนี่ยถ้าถ้าเป็นพิธีการก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่วันนี้คือไม่ได้ออกงาน
ใช่ครับ ก็ไม่ได้ไปไหนคือเราก็รู้สึกว่าในเมื่อเราอยู่ข้างในแล้วการทำงานเราไม่ได้ออกไปเจอผู้คนภายนอกก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากแต่งตัวที่มันเป็นเป็นบุคลิกเป็นสไตล์ของเราอะครับก็รู้สึกว่า
มาทำงาน ครับ ค่ะ อันนี้ อันนี้แนวคิดของน้องต้นเนี่ยการแต่งกายโดยมากเนี่ยเรามีแนวคิดเกิดจากอะไรว่าวันไหนจะแต่งตัวยังไงไปทำงานไป
คือ ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคือ
ไปส่วนตัว
คือในภาพภาพลักษณ์ของคนทั่วไปก็จะมองอย่างอ่าข้าราชการ
ครับ ฮะ
อย่างนายธนาคาร
ฮะ
อย่างตำรวจทหารหรืออะไรเงี้ยคือก็จะมีภาพลักษณ์
เป็นฟอร์มของเขาเออครับ
เป็นฟอร์มใช่ครับแต่นี่ผมก็มองว่าข้าราชการปัจจุบันเนี่ยมันมันควรจะจะมีอะไรที่มันอาจจะไม่ไม่มีกรอบมากนักแต่ก็ไม่ได้ถึงกับหลุดโลกอะนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นรูปแบบเดิมคือเราแต่งตัวถ้าไม่ใช่ไม่ใส่เครื่องแบบข้าราชการเนี่ยก็จะผูกไทบ้างอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ครับ แต่นี่ผมบอกพี่จอกก่อนวันจันทร์นะผมแต่งเครื่องแบบนะ
ครับ ทุกวันจันทร์เลยนะอ่าวันจันทร์
วันจันทร์ผมเนี่ยแบบเห็นผมแต่งตัวเงี้ย
คือปกติวันจันทร์เราจะแต่งเครื่องแบบกันซึ่งตอนนี้ก็มีบ้างไม่มีบ้างแต่ว่าคุณต้นเนี่ยแต่งทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะครับอ่า
ใช่ ทุกวันจันทร์พี่เห็นผมเห็นผมแต่งตัวเงี้ยแบบหลุดโลกนี้แต่วันจันทร์เนี่ยผมแต่งเครื่องแบบจุดกากี
อ๋อครับ
แต่ว่าอย่างวันอื่นๆอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดผมอยู่ข้างในสถาบันไม่ได้ออกไปไหนทำงานเองข้างในเนี่ยผมก็อยากจะเรียกว่าเติมสีสันให้กับการทำงานในแต่ละวันครับ
ครับ อ่า อ่า ครับ ครับที่ถ้าเป็นพิธีการเช่นเราไปฝึกอบรมไปสัมมนาเนี่ยรูปแบบอย่างนั้นเป็นยังไงฮะ
ถ้าเกิดว่าอ่าถ้าเกิดว่าพูดถึงหลักการแต่งกายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอ่าจากที่ได้ฟังวิทยากรมาหรือว่าได้อ่านหนังสือหรือว่าได้ศึกษาข้อมูลมาเนี่ย
ครับครับ อ่าอ่า ครับ อ่า
แล้วก็นำมาปรับใช้ในการทำงานถ้าเกิดว่าเราแต่งกายที่เป็นทางการต้องอยู่หน้าเวที
ครับ อ่า
จะต้องพบผู้บริหารพบวิทยากรหรือว่า
จะเรียกว่าเป็นพิธีการเลยครับ
เป็นพิธีการเนี่ย เราก็จะต้องแต่งอย่างอย่างเนี้ยอย่างที่พี่จอกใส่เนี่ยฮะเป็นชุดสูทแล้วก็มีผูกเนคไท
ถ้าเป็นถ้าเป็นชุดสูทหรือ blazer ครับ
สุภาพสตรีก็ต้องสวมกระโปรงหรือกางเกงแล้วก็
อ่าครับ
รองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับแล้วก็เอ่อ
ครับ
ต้องกัดกระดุมกระดุมอะไรก็คือตามแบบแผนตามแบบสากล
อันนั้นคืออ่าคือตามลักษณะของงานนะครับ
ใช่ครับใช่
ทีนี้พอเป็นมาเป็นส่วนตัวเนี่ย
เป็นส่วนตัว
ส่วนตัววันนี้อย่างวันนี้ผู้ต้นยืนให้ดูหน่อยฮะยืนให้ดูหน่อยว่ารูปแบบในวันนี้นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับก็จะเป็นเรียกว่าอันนี้เรียกว่าเป็นเป็นเป็นหูกระต่าย
อันนี้ ผูกกระต่ายแต่จริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันก็เป็นแฟชั่น
ครับ อ่าฮะครับ
อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราเห็นวัยรุ่นปัจจุบันนี้นะครับก็จะใส่เสื้อลายสก๊อตอ่าผูกหูกระต่ายบ้างผูกเนคไทเส้นเล็กๆบ้างอะไรเงี้ยนี่ก็ถือว่า
อ่า อ่าฮะครับ ครับ ครับ
เออมันก็เป็นสีสันการแต่งกายอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอยากจะเหมือนว่าเติมความสดใสให้กับ
ครับ
ชีวิตในการทำงานในแต่ละวันนะครับผมอันนี้นั่งได้ยังครับ
อ่าครับครับ ครับนั่งเชื่อแล้วฮะ
นั่งแล้วครับโอเคครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงคนทุกคนก็ไม่สามารถแต่งตัวอย่างนี้นะก็ต้องดูบุคลิกตัวเองด้วยนะ
ก็
เช่นบุคลิกแบบไหนถึงจะแต่งอย่างนี้ได้
ก็น่าจะ ก็ก็โดยทั่วไปแล้วก็ควรจะดูแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่า
ครับ
ดูหรือไม่ดูผมก็ถือว่าเออผมอยากแต่งผมก็แต่ง
ครับ มันต้องประกอบกันเช่นรองเท้ากางเกงเสื้อ
รองเท้ากางเกงเสื้อก็ต้อง match เรียกว่า mix and match
อย่างทรงผมเนี่ยอย่างเป็นผมเนี่ยก็อย่างนี้ไม่ได้
เออ เน็ตผมขอก็โอเคครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็น
ครับ อย่างผมนี่ค่อนข้างจะเป็นทางการหน่อยนะ <laughs> เป็นทางการอยู่นะครับ
ฮะฮะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราแก่ตัวไปมากกว่านี้หรือว่าเราเป็นผู้บริหาร
ฮะ ครับ
หรือว่าเอ่อเติบโตในสายงานแล้วเนี่ยคิดว่าการแต่งกายแบบนี้คงยังไม่เหมาะสมนะครับอันนี้ต้อง
ครับ ก็ต้องเปลี่ยนไปนะอืม
ต้องเปลี่ยนนี่ผมต้องเรียนท่านท่านผู้ชมนะครับว่า
ครับ ครับครับ
เราก็ต้องดูกาลเทศะแล้วก็โอกาสด้วยแต่ว่าตอนนี้ผมยังถือว่าเเรายังสามารถจะสนุกกับการแต่งตัวได้สนุกกับการทำงานได้ผมก็เออเราก็เราก็ทำไปก่อน
อ่า ครับ ครับครับ ครับทีนี้ในการทำงานอย่างที่ว่าเป็นอย่างนี้ละเป็นทางการไม่เป็นทางการเวลาน้องต้นเป็นส่วนตัวไปเที่ยวเนี่ยแต่งตัวยังไงฮะ
ฮะ ครับ ครับ ไปเที่ยวนี่ผมก็ต้องดูว่าไปที่ไหน
ครับ
อ่าถ้าเกิดสมมติว่าอ่าเรานัดเพื่อนเจอกันอ่าทานข้าวเย็นหรือว่าไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยเราก็จะแต่งเป็นอ่าเสื้อเชิ้ตบ้างอาจจะ
อ่า ครับ อ่า ชุดชุดนี้ไปได้ไหม
โอ้โหสบายมาก
อันนี้ก็ก็คือ
วันที่ไปนี่เพื่อนๆเป่าปากเลยวิดวิวเลยครับ
ทั้งวันใช้ได้เลยชุดนี้
ครับ ก็คิดว่าได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างไปเดินสวนจตุจักรไปต่างเงี้ยผมก็จะนุ่งขาสั้นบ้างมีใส่เสื้อเชิ้ตเอ่อเสื้อยืดบ้างก็แล้วแต่โอกาสคือพูดง่ายว่าหลักการแต่งกายเราก็ต้องดูความเหมาะสมสถานที่ที่เราจะไป
ครับ ครับ อื มครับ ครับ ครับ อื ม
เพราะมันมีหลักอยู่อย่างหนึ่งว่าการแต่งกายเนี่ยถ้าเราเอ่อ overdress หรือว่าแต่งแต่ง
ครับ
เกินกว่ามาตรฐานนิดนึงเนี่ยเราก็จะดีกว่าที่ว่าเราแต่ง
อ่า
underdress คือ
โอโอเคครับ
คือบางทีเราไปเราจะรู้สึกไม่มั่นใจ
เผื่อไว้หน่อยนึงอืมครับครับ
เผื่อไว้หน่อยดีกว่าใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวที่มันไม่สอดคล้องกับสถานที่กับงานกับเนี้ยเราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็จะรู้สึกว่าเออไม่อยากไปงานนั้นสู้ไม่ไปดีกว่า
อืม ครับเคยมีเคยมีคนเอ่อ คอมเมนต์เสียงสะท้อนกลับมายังไงบ้าง การแต่งกายของคุณต้น
เอา มีครับมี
ยัง ยังไงบ้างครับ
มันก็มีสองกระแสฮะ
อืม
อย่างถ้าเกิดว่าพี่ๆที่อยู่ที่ที่ศาลาว่าการหรือที่สถาบันเนี่ยเห็นเราแต่งตัวอย่างเงี้ยมาเขาก็จะชมเขาก็จะชอบแบบเออดีเป็นสีสัน
ครับ ครับๆอาครับ อ๋อ
แบบเออวันนี้แต่งตัวดูแปลกตาดีแต่ก็ไม่ได้ว่ามีเสียงตำหนินะครับแต่ก็อาจจะมีบ้างบางส่วนที่ผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยแต่ท่านก็ไม่ได้มาตำหนิโดยตรงหรือว่ามองว่าเป็นปัญหาต่อการทำงานเพราะว่า
ครับ ครับๆอะฮะ อืม ครับ
ในในภาพของการทำงานที่เป็นทางการหรืออะไรเงี้ยท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าเราก็แต่งตัวเหมาะสม
ครับ ครับ อืม
แต่อย่างวันธรรมดาวันที่ไม่ได้ต้องออกพิธีการเนี่ยเราแต่งเนี้ยมันก็ถือว่าเออสร้างสีสันให้กับการทำงานให้กับหน่วยงานของเราอะครับ
ทีนี้มันให้อะไรกับตัวเรา เช่น มันให้ความมั่นใจไหม หรือให้ความรู้สึกยังไงกับตัวเรา ที่เราสามารถเลือกการแต่งกายได้ตามสถานการณ์ได้
อืมผมมองว่าตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าได้ได้เติมอย่างอย่างคุณจอกทานทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ครับ อา ครับ
ต้องปรุงไหมครับ
ครับ ก็ต้องปรุงแน่นอนครับตามที่เราชอบด้วยครับ
ก็ต้องปรุงใช่ไหมครับ เหมือนกันครับที่ผมมาทำงานผมคิดว่าเออเราอยากจะสร้างสีสันสร้างความรู้สึกกระฉับกระเฉงตื่นตัวหรือความ alert ให้กับคนรอบข้างพูดง่ายว่าไอ้เราแต่งเนี้ยเออเราก็มั่นใจส่วนหนึ่งแต่คนรอบข้างเห็นเนี่ยมันก็จะสร้างบรรยากาศสร้างเรียกว่าแรงผลักดันให้สีสันการทำงานมันมันก็รู้สึกเออมี
อืมครับ ครับ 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 อืมครับ
energy alert
อันนี้จริงไหม ผมเคยได้ เคยได้ยินครั้งหนึ่งเนี่ย มีท่านวิทยากรท่านหนึ่งบอกว่า เวลาเราแต่งตัวไป ไปสัมมนากันเนี่ย
อ่ะ
นะครับ เช่น ถ้าวันไหนเราผูกเน็กไทไปนะครับท่านผู้ชมครับ ความคิดในการนำเสนองานเนี่ยมันจะออกมาเป็นทางการเกินไปมันจะ
ใช่มันจะแข็งแข็งมันจะเป็นเชิงวิชาการมันจะแบบ
ใช่ครับ แต่วันไหนเราแต่งตัวสบาย ๆ นะครับท่านผู้ชมครับ เวลาเราคิดงาน เรา ครีเอต งานเนี่ย มันยังออกมายังแบบเป็นความคิดสร้างสรรค์มาก อันนี้คุณต้นเคยเจออย่างนี้
อัน อันนี้อันนี้อันนี้ผมว่าจริงนะครับ
ครับ ครับอืม
แล้วอย่างหนึ่งผมต้องบอกว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าผมได้มาทำงานอยู่ที่สถาบันแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งโอเคว่าในในชื่อใน
ครับ
โดยโครงสร้างเนี่ยเป็นราชการ
อา ครับ
แต่ต้องบอกว่าผู้บริหารหรือว่าเพื่อนร่วมงาน
ครับ ๆ
เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ที่เปิดโอกาสแล้วก็ยอมรับในความสามารถมากกว่าในภาพลักษณ์ภายนอก
อา อืมครับๆ ครับ
ท่านก็จะจะเหมือนกับว่าไม่ได้จำกัดหรือว่าตีกรอบ
ครับ
เขาก็จะมองว่าเออเรามีความคิดมีการทำงานใช่
ก็คือท่านยอมรับสิ่งที่เราทำ ที่เราแสดงออกอยู่แล้วครับ
ก็ผมก็คิดว่าน่าจะยอมรับเพราะว่านี่ก็ทำมาปีนี้เข้าปีที่สิบแล้วก็ยังไม่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายต่อการทำงานนะครับก็
ครับ ครับ ถ้าจะให้ฝากถึงเพื่อนข้าราชการว่า อ่า อยากจะปรับปรุงบุคลิกภาพการแต่งกายเนี่ย คุณต้นจะบอกเพื่อน ๆ ข้าราชการทั่วไปว่ายังไงดีครับ
คือก็ต้องขอเรียนเพื่อนๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแต่งกายเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่าเป็น first impression หรือว่าเป็นการแสดงความเป็นตัวตนของเรา
ครับ ครับ
การแต่งกายก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องยึดถือในเรื่องของกาลเทศะแล้วก็โอกาสความเหมาะสมอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องดูในเรื่องของความเป็นตัวของเราเองด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเห็นว่าคนอื่นแต่งตัวคนนี้ดูแต่งแล้วดูดีดูหล่อดูสวยเราอยากแต่งบ้างแต่มันอาจจะไม่เข้ากับบุคลิกภาพของเราหรือว่าไม่เข้ากับรูปร่างของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจ
อา
ดังนั้นผมคิดว่าหลักตรงเนี้ยเราคงจะต้องมา mix and match แล้วก็ต้องมาเรียกว่าหาความเป็นตัวของตัวเราอะนะครับ ถึงจะสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างสีสันในการทำงานให้กับเราได้ครับผม
ครับ ก็วันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสาระดีๆที่คุยกันแบบสบายๆนะครับกับคุณต้นภูวดลนะครับเรื่องการแต่งกายแล้วก็คุณต้นเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างอันหนึ่งนะครับแต่ว่าใครจะเลือกแต่งตัวแบบไหนก็ต้องดูที่บุคลิกของตัวเองด้วยดูที่ลักษณะการทำงานของตัวเองด้วยนะฮะแล้วค่อยไปปรับอีกทีหนึ่งก็
แต่ฮะแต่งี้ต้องเรียนเรียนที่เจาะนิดนึงว่าก็ไม่ได้ว่าอยากให้เพื่อนๆข้าราชการมาเลียนแบบหรือเอาเป็นตัวอย่างใช่ครับ
ครับ ครับ ต้องเป็นอย่างนี้กันหมดไม่ใช่นะครับ
เพราะว่าผมอยากให้มองว่าเราคงต้องค้นหาตัวเราเอง และที่สำคัญเลยคือเราก็ต้องดูเรื่องของความเหมาะสมกาลเทศะอย่างที่ผมได้ได้เรียนเอาไว้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับครับ
แล้วอย่างหนึ่งคือในเรื่องของค่าใช้จ่าย บางคนก็อาจจะมองว่าผมเนี่ยแต่งตัวโอ้โหใช้เงินเดือนเดือนหนึ่งนี่
อ่า เออเนี่ยถามเรื่องนี้เลย
นะฮะ
ต้องชุดแต่ละชุดเนี่ยแบรนด์มันเป็นยังไงฮะ
เอ่อแบรนด์นี้ผมผมผมนิยมแบรนด์เดียวครับ
อ๋อฮะ
Made in Thailand ฮะ
อ๋อนี่ดีมากเลยนะดีมากเลย
ฮะคือจะบอกว่า ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อผ้าผมแต่ละตัวเนี่ยไม่มียี่ห้อ
อืม
คืออะไรว่าเดินไปเห็นแขวนอยู่ริมถนน สะดุดตาถูกใจแล้วลองแล้วเรียกว่าเหมาะสมซื้อ
แสดงว่าเราเลือกเลือกแบบ
เลือกแบบ
เลือกสีสันที่มันคิดว่าเหมาะกับเราอืมครับ
สีสัน เหมาะกับเราใช่ครับก็ซื้อแต่คือจะไม่จริงๆแล้วตู้เสื้อผ้าผมเนี่ยเรียกว่าเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์ดังๆ ตัวละเป็นพันเนี่ย
ครับ
เรียกว่าแทบจะไม่มีครับ
อืม
คือเราก็รู้สึกว่าเราเงินเดือนเราก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่เราก็สนุกสนานกับการ
ครับ
mix and match เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เรื่อยๆครับ
ครับ ก็ มีหลักในการคิดอย่างนี้เองนะครับท่านผู้ชมครับก็คงจะปรับใช้กันได้ตามความเหมาะสมของตัวเองและคิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการทำงานด้วยนะครับแล้วก็ทำให้คุณต้นเนี่ยชีวิตมีความสุขนะฮะทั้งส่วนตัว
ฮะ ก็สนุกครับ
แล้วก็การทำงานด้วยครับ
ครับตื่นมาแล้วก็คิดแล้วเออวันนี้จะแต่งตัวอะไรยังไง มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออได้ได้กระตุ้นสมองได้คิดแล้ว
ครับ ครับ
ก็ก็ถือว่า happy มีความสุขดีครับผม
ครับ ครับผมครับก็วันนี้ก็ Training Variety ก็ขอบคุณคุณต้นภูวดลนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราแล้วก็ในตอนต่อๆไปนะครับก็จะรับเชิญคุณต้นมาอีกนะครับในเรื่องต่อๆไปนะ
ยินดีครับถ้าเกิดว่ามันเอ่อเรียกว่ามันมีประโยชน์หรือว่าอะไรก็ยินดีที่จะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับกับเพื่อนๆข้าราชการทุกคนครับผม
ยินดีนะครับ ครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณต้นภูวดลเป็นอย่างมากนะครับสวัสดีครับครับแล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับทาง
ครับขอบพระคุณครับ
Training Variety Channel ทางเว็บไซต์ของทางสถาบันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ